ส่วนความคืบหน้าคดีปะทะกันที่บริเวณแยกหลักสี่วันก่อนวันเลือกตั้งนะคะวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ทางด้านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเองก็ระบุนะคะว่าเหตุปะทะกันที่เกิดขึ้นที่บริเวณสะพานข้ามแยกหลักสี่นั้นล่าสุดพบว่ามีผู้ก่อเหตุทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด คนนะคะแล้วก็มีการเร่งเจรจาในการที่จะสอบรถขนเงินที่มีการขนอาวุธด้วยขณะที่ทางด้านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเองก็มีการเรียกประชุมติดตามคดีที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการชุมนุมเรียกประชุมในวันนี้แหละค่ะทีนี้ทางด้านพลตำรวจเอกเอกอังสนานนท์นะคะรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็เปิดเผยถึงความคืบหน้าเหตุปะทะกันบริเวณแยกหลักสี่ว่าจากการสอบสวนเบื้องต้นเนี่ยพบผู้ก่อเหตุ
ค่ะ
ยี่สิบเอ็ด คนซึ่งในจำนวนนี้สามารถพิสูจน์ทราบยืนยันตัวบุคคลได้แล้วจำนวน สาม คนซึ่งเป็นคนไทยทั้งหมดแต่ว่าไม่มีหลักฐานยืนยันแน่ชัดว่าเป็นกลุ่มใดพร้อมกันนี้นะคะยังสั่งการให้เร่งรัดตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีที่มีคลิปใช้รถขนเงินขนอาวุธด้วยนะคะส่วนเหตุระเบิดที่บริเวณหลังเวทีชุมนุมที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิแล้วก็ที่บริเวณถนนบรรทัดทองก่อนหน้านี้มีหลักฐานเชื่อได้ว่าคนร้ายเป็นคนเดียวกันเนื่องจากอาวุธที่ใช้และลักษณะการก่อเหตุในช่วงเวลากลางวันมีส่วนที่คล้ายกันซึ่งเจ้าหน้าที่รู้ตัวคนร้ายแล้วโดยอยู่ระหว่างการรอตรวจ ดี เอ็น เอ ที่ได้จากหมวกแล้วก็เสื้อเพื่อที่จะยืนยันตัวบุคคลก่อนที่จะมีการขออนุมัติศาลออกหมายจับเบื้องต้นยืนยันนะคะว่าไม่ใช่คนมีสีแล้วก็ยังคงอยู่ในประเทศไทยค่ะแต่หากหลักฐานพยานหลักฐานพิสูจน์ได้นะคะว่าผู้ก่อเหตุนั้นเป็นทหารหรือว่าตำรวจก็จะมีการถูกดำเนินคดีตามกฎหมายโดยไม่มีข้อละเว้นแต่อย่างใดแล้วก็พลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ได้เรียกประชุมเร่งรัดคดีที่เกี่ยวข้องทั้งหมดในวันนี้นะคะ